สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดาโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Uma Musume นะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่สมาคมคนติดม้านะทุกคน ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของ Support Card นะครับผมการอ่าน stat ของค่า Support Card แบบเบื้องต้นนะครับผมจริงๆก็จะไม่เบื้องต้นแล้วนะค่อนข้างลงลึกอยู่พอสมควรโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมเวลาเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าต่างของการอัปเกรดการ์ด support เนี่ยซึ่งการ์ด support ก็จะเหมือนกับเพื่อนที่เราเอาไปฝึกตัวละครนะครับผมถ้าการ์ด support เพื่อนๆไม่ดีเนี่ยการฝึกก็จะยากลำบากมากขึ้นนะครับผมใครเล่นมาก็จะเข้าใจว่าการ์ด support สำคัญมากกว่าตัวละครนะครับผมในช่วงต้นเกมคือเปิดหาแต่การ์ดรัวๆนะครับผมถ้าการ์ดเราดีเหมาะสมกับตัวละครที่กำลังจะปั้นก็จะช่วยทำให้ตัวละครของคุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรือว่าฝึกง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่การ์ด support ทุกการ์ดเนี่ยจะมี unique perk นะครับผมซึ่ง skill unique perk เนี่ยแต่ละการ์ดเนี่ยก็ออกมาตอนเลเวลไม่เท่ากันด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น Special Week นะครับ Special Week จะออกมาตอนคุณปลดเลเวลสี่สิบนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยก็ไม่เขียนบอกอีกว่าให้ Training Effect กี่เปอร์เซ็นต์และให้ Rest Bonus กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมต้องมาดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งผมดูจากเกมโทระนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะการ์ดแทโอเนี่ยก็จะให้ตั้งแต่เลเวลสามสิบนะครับก็คือได้การ์ดมาปุ๊บปลดได้เลยนะครับผมทีนี้การ์ด support แต่ละการ์ดเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สามส่วนที่จำเป็นจะต้องดูครับส่วนแรกคือ Support Effect ส่วนที่สองคือ skill ของการ์ดและส่วนที่สามก็คือ Event ของการ์ดซึ่งผมจะมาพูดถึง Support Effect กันก่อนนะครับผมผมได้จัดหมวดมาให้เพื่อนๆให้เข้าใจและเห็นภาพง่ายๆครับโดยที่ผมแบ่งออกเป็นเจ็ดหมวดในภาพนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆเห็นปุ๊บอาจจะตกใจว่าเอ้ยตัวหนังสือแม่งเยอะจังเลยพี่ผมเป็นลิงครับอธิบายให้ผมฟังเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมได้ครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับผมโอเคเราค่อยๆย่อยกันก่อนแล้วกันนะมาเริ่มต้นกันที่หมวดแรกครับผมเป็นหมวดที่สำคัญที่สุดเลยครับนั่นก็คือเอฟเฟกเกี่ยวกับการฝึกการ์ดนะครับผมเรามาดูที่ค่าแรกกันก่อนนะครับผม Training Effectiveness ผมจะให้ความสำคัญอยู่ที่สองดาวนะโดยที่ความสามารถก็คือการ์ดใบนั้นเนี่ยจะเพิ่ม stat ในการฝึกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบเนี้ยมันไปลงการฝึกช่องหนึ่งนะครับผมสมมติว่าเราได้ฝึกสิบแล้วเรามีค่าเนี้ยอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด ส่วนค่าที่สองเนี่ยสำคัญมากกว่านั่นก็คือ Friendship Bonus นะครับผมผมให้ความสำคัญอยู่ที่สามดาวเลยนะครับผมโดยที่ค่าเนี้ยมันจะเพิ่ม stat เหมือนกับข้างบนเลยครับแต่มันเพิ่ม stat จากตอนที่การ์ดติดสถานะ Friendship ครับสถานะ Friendship คืออะไรครับคือติดลุงครับผมถ้าเราไปฝึกเฉยๆเนี่ยเราจะเรียก training ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนิทกับการ์ดนะครับผมซึ่งก็จะคือเกรดสีส้มขึ้นไปเนี่ยเราจะติดลุงได้ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆไปฝึกเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องพยายามทำความสนิทกับการ์ดเพิ่มเข้าไป เรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้การ์ดมันติดรุ้งได้ ซึ่งอย่าง Fly Motion เนี่ยก็มีด้วยกันทั้ง สองค่าเลยครับ ถ้าเพื่อนๆดูในข้อมูลนะครับ มีทั้ง Friendship Bonus และก็ Training Bonus เพราะฉะนั้น Fly Motion เนี่ยฝึกธรรมดาก็แรง สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าฝึกแบบเป็นรุ้งเนี่ยก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ บางการ์ดเนี่ยก็จะมีค่าเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Special Week นะ Special Week เนี่ยจะให้ติดรุ้งเนี่ยแรงมากๆเลยนะ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสมมุติไม่ติดรุ้งเนี่ยก็คือไม่มีอะไรช่วยเลยนะ เพราะว่าไม่มีค่า Training นะครับโอเค ต่อมาจะเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าการ์ด meta ที่กำลังจะเข้าเกมใน patch หน้านั่นก็คือคิตะซันแบ็กนะครับ เขาจะมีค่าที่ชื่อว่า Specialty Priority สูงมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งค่านี้จะเป็นค่าที่เพิ่มโอกาสออกมาฝึกตรงกับ type ของการ์ด support นั้น ๆ นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นการ์ดคิตะซันแบ็กเนี่ยจะเป็นการ์ด type speed นะครับผม ซึ่งเขามี Special Priority เนี่ยอยู่ใน Unique Skill เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ เขาจะเพิ่มให้ตอนขัด สี่ เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบ นะครับ รวมกันเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย นะ แต่จริงๆ มันไม่ได้บวกกันตรงๆ นะครับ แต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย คิตาซันแบ็กเนี่ยจะมีโอกาสออกมาฝึกตรงช่อง speed อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ซูเปอร์ครีก็คล้ายกันนะครับผม แต่ซูเปอร์ครีเนี่ยโอกาสออกก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับคิตะซันแบ็กนะ จะมีโอกาสไปลงช่อง stamina อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ สรุปง่ายๆ แบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สูงเท่าไหร่นะครับผม การ์ดก็จะลงในช่องที่ตรง type กับตัวเองมากขึ้นนะครับ พอการ์ดลงตรง type ก็มีโอกาสที่จะลุ้นติดรุ้งง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ผมจะจำแนกหมวดที่เหลือเนี่ยออกมาอีก ห้า หมวดนะครับผม โดยที่หมวดแรกเนี่ยจะชื่อว่าหมวด Initial นะครับผม Initial เนี่ยจะเป็นหมวดที่เพิ่ม stat บางอย่างให้ทันทีเมื่อคุณทำการฝึกนะครับผม ผมยกตัวอย่างผมมี Super Creek ขัด สาม แล้วกันนะครับผม เขาเขียนไว้ว่าเขาจะเพิ่ม Stamina ให้ สามสิบสอง นะครับ ตั้งแต่คุณเริ่มฝึกเลย โอเค ผมจะฝึกรูดอฟนะครับผม โดยที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของผมเนี่ย spark สีฟ้าเนี่ยไม่ได้เพิ่ม stamina เลยนะ แต่ว่าผมจะใส่ซูเปอร์ครีกขัด สาม ลงไปนะครับ ซึ่งจะบวก stamina ให้ สามสิบสอง stat ของ stamina รูดอฟผมคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับผม ง่ายๆก็คือ เก้าสิบเอ็ดบวกสามสิบสอง เป๊ะเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Initial แล้วตามด้วย stat เนี่ยก็คือบวกให้ตั้งแต่ตอนเริ่มฝึกนะครับ บวกครั้งเดียวนะ ต่อมาก็จะเป็น Friendship Gauge นะครับผม ซึ่งตรงนี้ดีมากๆเลย เพราะว่ากลับไปที่รูปแรกนะครับผม เรามี Mood Effect ใช่ไหมครับผม และถ้าการไปไปมี Initial Friendship Gauge เนี่ย ก็คือเขาจะเพิ่มเกจให้เลยทันทีนะครับ สมมุติว่าน้อง Flower เนี่ยมี Initial Friendship Gauge สี่สิบ นะครับผม โผล่มาความสนิทของเกจเนี่ยก็จะอยู่ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยครับ ตอนเราเริ่มฝึกตอนแรกเนี่ยการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยสนิทไม่เท่ากันมาจากค่านี้นั่นแหละครับผม โอเค หมวดถัดไปก็จะเป็นเอฟเฟกเพิ่ม stat นะครับผมเอฟเฟกเพิ่ม stat เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ สอง แบบก็คือเพิ่ม stat กับเพิ่ม skill point นะครับผม แต่โบนัสเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขาเพิ่ม power โบนัสหนึ่งหมายความว่าเวลาการ์ด support ใบนั้นเนี่ยไป ฝึกการ์ดที่เพิ่ม power ได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณฝึก speed ได้ power ใช่ไหมก็จะบวก power ให้ หนึ่ง ครับ หรือถ้าเขาไปฝึก power ก็จะบวก power ให้ หนึ่ง ครับ แต่ถ้าเขาไปฝึก stamina stamina เนี่ยจะได้ sub stat เป็นการ์ดแต่ไม่มี power เพราะฉะนั้น skill ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับผม มันต้องอิงจาก main กับ sub stat ในตอนฝึกอีกทีหนึ่งส่วนหลักการทำงานของ skill point ก็เหมือนกันครับผม ถ้าเอาการ์ดใบนี้ไปฝึกคือคุณได้ skill point เพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกประเภทของการแข่งขันนะครับผม เมื่อคุณแข่งจบเนี่ยคุณจะได้ stat เยอะขึ้น เวลาคุณไปแข่งเนี่ยคุณก็จะได้ stat เยอะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแข่ง จี วัน อะไรพวกนี้นะ fan bonus ก็ทำงานเช่นเดียวกับ Rage Bonus เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกที่มีเฉพาะการ์ด Wish นะครับผม โดยที่มีแค่ค่าเดียวเลยก็คือ Wish Friendship Recovery เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาการ์ด Wish เนี่ยไปตกลงในช่อง Wish การ์ด Wish ใบนั้นจะเพิ่ม Energy ในการฟื้นฟูให้เยอะขึ้นนะครับผม หมวดสุดท้ายก็คือเอฟเฟกที่มีเฉพาะในการ์ดเพื่อนนะครับผม การ์ดเพื่อนเนี่ยเวลาคุณทำความสนิทไปได้แล้วเนี่ยเขาจะโปรดโหมดเพื่อนขึ้นมานะครับผม ซึ่งคุณสามารถที่จะฟื้น Energy ได้เยอะขึ้น คุณสามารถได้ stat เยอะขึ้น หรือการ์ดเพื่อนบางใบเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการฝึกล้มเหลวเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยการ์ดเพื่อนยังมี skill ที่สามารถลดการใช้ Energy ได้อีกด้วยนะครับ ถ้าการ์ดเพื่อนออกมาบ่อยเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะ โอเค แต่ยังมีหมวดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับผม นั่นก็คือหมวดเอฟเฟกประเภท hint เอฟเฟกประเภท hint เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกที่เกี่ยวข้องกับการ์ด support ที่มี skill ค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ โดยจะมีด้วยกันอยู่ สอง แบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบที่เพิ่ม hint level นะครับ การเพิ่ม hint level เนี่ยก็คือเหมือนกับการที่เราได้รับค่าส่วนลดของการเรียน skill นั้นเยอะขึ้นนะครับ ง่ายๆก็คือค่า cost ในการเรียน skill ถูกลง แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือ Hint Frequency ครับ Hint Frequency ก็คือการที่การ์ด support นั้นเนี่ยจะทำให้มีอีเวนต์เครื่องหมายตกใจออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆก็คือเวลาเราใส่การ์ด support ไปเนี่ยบางทีเราอยากได้ skill สำคัญของการ์ด support นั้นเขาก็จะช่วยในเรื่องของการใบ้ skill ให้เราสามารถที่มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในการเรียน skill บางอย่างที่เราต้องการนะครับผม โอเค จบไปแล้วสำหรับหมวดแรกนะครับ Support Effect นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดส่วนที่ สอง กับส่วนที่ สาม ของการ์ด Support กันนะครับผมทำไมการ์ดบางการ์ดเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเป็นการ์ดเทพนะครับผม เพราะว่าอะไร เรามาดูที่ส่วนที่ สอง ครับ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนของ skill ของการ์ด support นั้นๆ ที่สามารถที่จะ ให้เพื่อนๆเรียนได้ผ่านคำใบ้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือระบบ hint นะครับผมก็คือฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจ แล้วเขาก็จะใบ้ skill มาให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเรียน skill จากการ์ดนั้นได้ แต่แน่นอนครับมันเป็นการสุ่มนะครับผมเวลาเกิด hint ขึ้นมา มันจะสุ่มใน ห้า ค่านี้ ทีนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า skill ไหนดีนะครับผมต้องบอกก่อนว่าหลักการเข้าใจง่ายมากก็คือ skill ที่ดีคือ skill ที่ใช้งานง่ายครับ ยกตัวอย่างเช่น Super Creek ใบนี้ Super Creek จะมี skill Corner Recovery ครับ Corner Recovery บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆเข้าโค้งนะครับผมเพื่อนๆได้ฟื้นฟู Stamina นะครับผมการแข่งทุกสนามครับไม่ว่าคุณจะวิ่งสนามไหนก็ตาม ใกล้ไม่กลางไกล ไม่มีเงื่อนไขของแผนวิ่งว่าต้องวิ่งแผนไหนสนามแบบไหน เขาไม่ได้เขียนเงื่อนไขของระยะทาง skill ประเภทแบบนี้จะค่อนข้างดี นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Super Creek ถึงเป็นการ์ด meta นะครับผมเพราะว่าให้ skill ที่ค่อนข้างใช้งานง่าย ถ้าสมมุติว่าเราได้ skill นั้นมาจากการฝึกนะครับ เอาอีก skill หนึ่งแล้วกันนะครับ Home Straight Haste นะครับผม Home Straight Haste บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการแข่ง คุณจะเพิ่ม speed นะครับผม ใช้งานง่ายมาก คุณมีช่วงสุดท้ายของการแข่งอยู่แล้วครับ เงื่อนไขคือแค่ช่วงสุดท้าย สนามเป็นแบบไหนไม่สนใจ คุณจะวิ่งแบบไหนไม่สนใจครับ คุณเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ถ้า skill นี้ติด คุณเพิ่มความเร็วครับ เห็นไหม skill มันจะค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับผม ซึ่งอย่างการ์ด เอส อาร์ บางการ์ดเนี่ยก็เป็นการ์ด meta นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมายาโนท็อปกันเนี่ยคือ skill ที่อยู่ในการ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ หลายคนถ้าปลดดาวเยอะเขาก็ใช้แทนการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ กันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill เขียว non standard distance ก็คือถ้าสมมุติสนามหาไม่ลงตัว สี่ร้อย คือคุณได้ stamina เพิ่มขึ้น แล้วการ์ดก็เป็นการ์ดสาย stamina เพราะฉะนั้นวิ่งกลางวิ่งไกลก็จะใช้การ์ดนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผม หรือว่าเป็น skill ของ Straight Away Adapt เพิ่มความเร็วในทางตรง เห็นไหมว่ามันใช้งานง่ายมาก เพราะฉะนั้นการ์ด เอส อาร์ บางการ์ดเนี่ยเพื่อนๆมองข้ามไม่ได้นะครับผม ส่วนการ์ดบางการ์ดเนี่ยก็อาจจะเป็น meta สำหรับสายบางสาย ง่ายๆ ก็คือเป็นการ์ดเฉพาะทางนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นการ์ดเปกาซัสนะครับผม การ์ดเปกาซัสเนี่ยจะเหมาะสำหรับแผนวิ่งใกล้กับวิ่งไมล์นะครับผม เพราะว่าจาก skill เนี่ยแหละครับผม เขาจะมี skill สาย sprint ก็คือวิ่งใกล้นะครับผม แล้วก็มีสายวิ่งไมล์นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเพื่อนๆ อยากจะปั้นตัวที่เป็นวิ่งใกล้หรือวิ่งไมล์เนี่ยก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับผม โอเคมาพูดถึงหมวดสุดท้ายกันบ้างครับ หมวดสุดท้ายคือ Career Event ครับผม เปรียบเสมือนอีเวนต์ของการ์ดนั้นๆ เวลาเราเข้าไปฝึกมันจะเกิดการสุ่มอีเวนต์ขึ้นมานะครับผม ซึ่งการ์ดบางการ์ดเนี่ยมีอีเวนท์ที่ดีมากๆ ยกตัวอย่างเช่น Super Key อีกแล้วครับ Super Key มีอีเวนต์ทั้งหมดอยู่ ห้า อีเวนต์ครับ โดยที่แต่ละการ์ดเนี่ยจะมีอีเวนต์สองประเภทนะครับ นั่นก็คือ Chain Event กับ Random Event นะ Chain Event ของ Super Key เป็นไงบ้าง ให้เพื่อนๆมาดูนะครับ Chain Event แรกคือได้ Energy ครับ โอ้ดี การ์ดสาย Stamina ฟื้น Energy ให้ด้วย ให้ Stamina ให้ Power ก็ค่อนข้างตรงสายนะ เพราะว่าการ์ด Stamina เราก็อยากได้ Stamina และครั้งสุดท้ายสำหรับอีเวนต์ให้ skill Swinging Majesto ครับ หลาย ๆ ใบเนี่ยเขาจะให้ skill จากอีเวนต์นะครับผม โดยเฉพาะ Super Key นี้เราอยากได้ Swinging Majesto ครับทำไมมันดี มันคือการอัปเกรดจาก skill เมื่อสักครู่นี้ครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ Corner Recovery ครับผม Corner Recovery เวลาอัปเกรดขึ้นมาจะเป็น Swinging Majesto ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าโค้งครับ คุณฟื้น stamina ครับผม ห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งหล่อ stamina คุณเยอะเท่าไหร่ คุณ stamina เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นสายวิ่งกลางวิ่งไกลก็เลยอยากได้ Super Creek นะครับ ทีนี้เราลองมาดู Random Event กันบ้าง Random Event Super Creek ครับ ให้ถ้าตอบบนให้ Energy ตอบล่างให้ Stamina ก็โอเคครับ ฟื้น stamina ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม Random Event ที่ สอง ก็คือให้ Drip Blade นะครับผม ก็เป็น skill สีฟ้านะครับผม นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไม Super Creek ถึงเป็นการ์ด meta เพราะว่าอีเวนต์ก็ดี skill ก็ดีนะครับผม <laughs> ดีหมดเลยนะครับผม มันก็เลยใช้กันยาวๆนะสำหรับใบนี้ โอเค ยกตัวอย่างอีกสักใบที่เป็นการ์ดสาย speed ที่อยู่ใน tier สูงแล้วกันนะครับสำหรับน้องนิชิโนะฟอร่านิชิโนะฟอร่าเนี่ยเขาจะให้ skill จากอีเวนต์นะครับผม สิ่งที่เราอยากได้ก็คือมี Strength Away Adapt อันนี้พูดไปละ แล้วก็จะมี skill Beeline Burst นะครับ ซึ่ง Beeline Burst เนี่ยก็อัปเกรดมาจาก Strength Away Adapt นั่นแหละครับผม แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเสริมให้ก็คือผมชอบใช้การ์ดใบนี้มากเพราะว่า Random Event ครับ Random Event เขาให้ Charming ครับ Charming คือสถานะที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปฝึกกับการ์ดเพื่อนคนอื่นๆ คุณสนิทไวขึ้นครับ หมายความว่าคุณติดรุ้งไวขึ้นนะครับผม แต่ถ้าคุณไปเจอช่วง End Game แล้ว Charming ไม่มีประโยชน์คุณก็เอา Energy ก็ได้ การ์ด support บางการ์ดเนี่ยอีเวนต์มันดีเพื่อนๆอีเวนต์แบบดีเลยคือแบบถ้าบางอันได้ช่วงต้นเกมคือทำให้คุณแบบว่าการฝึกครั้งนั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับผม บางทีก็ต้องดูอ่าอีเวนต์ด้วยว่าอีเวนต์มันดีขนาดไหนอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณควรรู้สำหรับการ์ด support ทั้งหมดนะครับผมก็จะมีช่วงที่ลงลึกบ้าง แล้วก็จะมีช่วงที่พูดคร่าวๆบ้างนะ เพราะว่าบางอย่างผมอาจจะทำแยกไปอีกหมวดหนึ่งเลยนะครับผมอาจจะเน้นในเรื่องของการอ่านค่าการ์ดให้เป็นนะครับผมว่าการ์ดอะไรบ้างที่ดียังไงนะ บางทีคือคุณจะได้รู้ว่าการ์ดใบไหนควรจะใช้กับม้าแบบใดนะครับผมเพราะว่าการ์ดบางการ์ดก็เป็นการ์ดเฉพาะแต่ว่ามันก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังอ่านค่าการ์ดไม่เป็นนะครับว่าการ์ดใบไหนใช้กับอะไรและทำไมการ์ดบางการ์ดมันถึง meta จังอะไรอย่างนี้นะผมคิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆได้พอสมควรนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ